บังมาขายถั่วยังวะวันนี้ สังสรรค์อะไรกันเนาะ
มาแล้ว เอาโทรศัพท์มาอ้างหรอก
โอ้ย โคตรเป็นคนปี ต้องไปดึงหัวหมาไปแหละ
<laughs>
10 บาท
บังเลาะมาขายถั่ว
ทุกวันก็ไม่ไหวนะบัง ทุกวันก็เบื่อนะ
แต่เมียบังเนี่ยจะได้กินถั่วฟรี ซื้อไลน์หรือซื้อเฟซ
บัง บังเอาพีนัท พีนัท 20 บาท
ว่าเขาบอกไม่ว่าถามว่า
พีนัทต้มอ่ะ พีนัทบอล
ถั่วต้มเอาบัง
เอาถั่วพีนัทเลยเหรอ ถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานเลย
ขายดีไหม
ขายถั่วครับ
โอเค Where you come from?
ถั่วมันหายากครับ
อินเดีย อินเดีย
อินเดียนะ พูดไทยได้ไหม
ไม่ไป ไม่ไป
พูดไทยไม่ได้ โอ้โห
ซื้อข้าวมันไก่เพิ่นลูก เราซื้อไก่เพิ่นนะ
เอามา 20 บาท
โอเค โอเค
ต้องแจกกันคืน
20
อุดหนุนบังหน่อย โอเค